สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมีข่าวดีมาบอกค่ะ ใครที่กำลังรอ headlesshorseman อยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะเขานำกลับมาขายแล้วนะคะ อยู่ที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน Robux ค่ะ ก็เมื่อซื้อแล้วนะคะ สิ่งที่จะได้ค่ะก็จะเป็น bundle ของเขานะคะ ก็จะมีแขนและขาตามปกตินะคะลำตัวค่ะ ส่วนที่สำคัญนะคะ headless อันนี้เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ค่ะ เวลาถือลูกฟักทองนะคะ ตรงลูกฟักทองก็จะมีไฟออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูดีกว่าค่ะว่า headless จริงๆแล้วนะคะ หัวมันเป็นยังไงค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะซูมเข้าไปค่ะ นี่ทุกคนสังเกตนะคะตรงกลางค่ะ นี่พอเราซูมเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นเป็นกลมๆค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นหน้านะคะ เป็นหัวค่ะ แต่มันจะเล็กมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีหน้าด้วยค่ะสำหรับใครที่ซื้อ headlesshorseman มานะคะ สามารถเช็คของในตรงนี้เลยค่ะ ก็กดไปที่ Character นะคะ แล้วก็ Purchases ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีบอกค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนตรงนี้ค่ะก็จะเป็น Bundle headlesshorseman นะคะ ส่วนหัวนะคะก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ Classic Head นะคะ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเขียนว่า Headless Head นะคะ ถัดมานะคะสิ่งที่พิเศษของ Bundle ชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ด้วยค่ะ โดยเกียร์ฟักทองอันนี้นะคะ ก็จะมีแสงด้วยค่ะเวลาถือนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่โชว์กันเลยดีกว่านะคะ ว่าใส่ออกมาจะเป็นยังไงนะคะสำหรับเกียร์ฟักทองนะคะ ก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟโผล่ออกมาแบบนี้เลยค่ะ ส่วนอวตารของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ตรงส่วนหัวนะคะ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ จะไม่มีหัวแล้วนะคะ Headless ในความคิดเรานะคะ เราว่ามันดีมากๆเลยค่ะ เวลาจะแต่งตัวอะไรนะคะ ก็ง่ายไปหมดเลยค่ะ อย่างเช่นเวลาเลือกทรงผมนะคะ บางทีถ้าเกิดว่ามีหน้าเนี่ยมันก็อาจจะไม่เข้าบ้างนะคะ แต่พอมันเป็น Headless แล้วนะคะ ใส่ทรงไหนนะคะ มันก็ดูดีไปหมดเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Headless นะคะ ให้รีบซื้อภายในเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่า หนึ่ง ปีนะคะ เขาจะมีมาขายแค่ครั้งเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่าพลาดแล้วนะคะ ก็ต้องรอปีหน้าใหม่เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิธีการรับ Headless หรือว่าหัวล่องหนนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อมาใช้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย